จากดวงดาวบนท้องฟ้าในห้วงจักรวาลอันกว้างใหญ่ไม่น่าเชื่อจะมามีอิทธิพลต่อมนุษย์โลกอย่างเรา ซึ่งถูกถ่ายทอดผ่านทางวิชาโหราศาสตร์ ที่แยกออกมาเป็นหลายแขนงไม่ว่าจะเป็นดวงจักรราศีฮวงจุ้ยเรขศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐาน และหนึ่งในนั้นก็คือลายมือ ลายมือคือแผนผังชีวิตของแต่ละคน ซึ่งถูกซ่อนไว้ในแต่ละเส้น และเนินต่างๆบนฝ่ามือ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นความมหัศจรรย์แห่งลายมือโดยแท้จริง และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะได้นำเสนอความมหัศจรรย์ของเส้นบนลายมือ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะพามาดูผู้หญิงที่มีมือซ้ายข้างเดียวนะครับ ใครมีมือซ้ายสองข้างก็ส่งมาให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกก็จะพามาดูผู้หญิงเก่งที่มีความสามารถในการควบคุมการเงินการบัญชีและการติดต่อวิ่งเต้นต่างๆนี้นะครับแทนสามีเรียกว่า ช่วยกันทำมากินผัวหาบเมียคอนนั่นแหละนะครับเวลาผัวนอนเมียก็นั่งนั่มนับนั่งนับเงินนะครับอืมอ่ามาดูซิว่าจะมีเส้นอะไรกันบ้างจะมีความมหัศจรรย์พันลึกซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับ ดูอย่างเส้นชีวิตเนี่ยนะครับแนวของเส้นชีวิต นี่ครับเส้นชีวิตที่ผูกติดมาตั้งแต่อดีตติดตามตัวมาในมือซ้ายเนี่ย ก็จะมีเส้นชีวิต ยาวฉีกเข้าเนินพฤหัส เป็นบุคคลที่มีความพยายามมีความตั้งใจสูงนะครับเป็นชีวิตที่มุ่งมั่น เอาการเอางานดีนั่นแหละชีวิตแบบนี้นะครับ และมันก็ยังมีเส้นเล็กๆข้างในอีกนะเป็นเส้นเล็กๆขึ้นมาเนี่ย เส้นเล็กๆเข้ามาข้างในอีกทีหนึ่ง เขาเรียกว่าคนขยันครับคนแบบนี้ เส้นสมองกับเส้นชีวิตก็ติดอยู่ตำแหน่งที่ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ เป็นเส้นสมองที่โค้งแนวดิ่งลงทางเนินจันทร์นะไม่ใช่คนกล้าและบูมบาม แต่เป็นคนมีการคิดอ่านวางแผนนะครับ และเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งๆด้วยชีวิตเนี่ยเพราะมันจะมีเส้นวิ่งเต้นเข้ามาติด เส้นวิ่งเต้นก็คือเส้นตัวนี้นะครับสีฟ้าสีฟ้า สีฟ้าอ่อนๆเนี่ยนะเอาสีน้ำเงินขีดให้ดูเนี่ยสมองวิ่งเต้นมาติดอย่างนี้เรียกว่าการติดต่อการอะไรกับลูกค้าเนี่ยคนนี้เนี่ยจะมีสมองพลิกแพลงเก่งนะครับงานสมองแบบนี้เรียกว่าเป็นงานเชิงรุกนะครับเป็นงานเชิงเป็นแม่ทัพนายกองที่อยู่เผชิญหน้านะครับ แล้วยังมีเส้นสีเขียวนี่เป็นเส้นด้านของธุรกิจการเจรจาเข้ามาอีก ออกไปจากเส้นวาสนาซ้อนๆกันเป็นงานที่ค่อนข้างมีความละเอียด งานที่ต้องออกไปพบปะลูกค้าในการติดต่อต่างๆนะครับอย่างนี้ก็คือทำแล้วได้ดีเพราะเส้นมันก็ไม่ได้สั้นมันจะยาวขึ้นมาอีก มันจะยาวต่อๆกันขึ้นมานี้นะครับ และที่สำคัญยังมีเส้นแนวของแนวของเส้นอาทิตย์ขึ้นมาเล็กๆได้หลายเส้นแตกเป็นไฟฝอยขึ้นมาในส่วนนี้ ก็เลยจะให้ในลักษณะความร้อนใจกับเจ้าตัวไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นแรงกระตุ้นของตัวเองเพื่อจะให้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิตให้ชีวิตมีความเร่งรีบมาก ไอ้เส้น ใต้อาณาเขตของเนินอาทิตย์จุดนี้นะครับเมื่อบวกกับเส้นสีเขียวนี้ด้วยเช่นกันงานที่ทำออกมาจากจุดนี้เป็นลักษณะงาน งานบริหารนะครับงานบริหารเส้นสีเขียวที่ลากออกไปจากเนินหลักฐานนี้เองในจุดนี้เราว่ามีทั้งร้านค้าเป็นของตัวเองนะครับเนี่ยนะเป็นร้านค้า เป็นร้านหรือมีที่เป็นลักษณะเนินกว้างๆแล้วก็กว้างให้จอดรถจอดอะไรพวกนี้เก็บสินค้านะนะ ก็อย่างที่บอกครับว่าทำอะไรแล้วจะมีการวางแผนดีเสมอก็เพราะว่าเส้นที่ฝั่งนี้นะ แตกหางศรเนี่ยนะว่าเป็นการวางแผนนะมีการวางแผนวางอนาคต ว่าจะทำอะไรในแต่ละวันแต่ละเดือนไปนะ พอมาดูในตำแหน่งของเส้นชีวิตนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเส้นชีวิตมันจะบีบเข้ามาหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเป็นเส้นชีวิตที่มันมีลักษณะซ้อนกัน ซ้อนลักษณะอย่างนี้มันซ้อนให้คุณ ให้คุณกับเจ้าของมืออยู่นะครับ มีลักษณะเส้นเข้ามาซ้อนกันในฝั่งนี้ ซ้อนตัวนี้เป็นโชคในสิ่งที่ทำในหลักฐานของตัวเองด้วยอีกทางหนึ่งนะครับเป็นแนวของเส้นชีวิต ขาดซ้อน วาสนาบารมีที่ติดตัวมาเราเป็นยังไงก็ดูที่เส้นวาสนาก็ออกจากเนินจันทร์ไหมเนี่ย เออก็เอียงมือมันก็ริมริมเนินจันทร์นะนะ ก็อยู่ในเขตอาณาเขตของเนินจันทร์นั่นแหละนะครับขึ้นมาแล้วก็ค่อนข้างจะ ยาวไหมยาวในลักษณะที่แตกแตกกิ่งออกมาฝั่งนี้อันนี้เหนื่อยหน่อยนะเส้นนี้นะ บอกถึงความเหนื่อยและจุดที่มันตัดเข้ามาก็อยู่ในอาณาเขตของเราลำบาก แต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งแม้มันจะเข้าเราลำบากแต่มือก็ไม่เป็นแอ่งลงไปเท่าไหร่นักความลำบากตัวนี้มันก็หาเงินได้นะนะมันมีความลำบากมาพร้อมมีความรายได้มันก็ไม่ได้เงินน้อยๆเหมือนกันนะครับเพราะอาชีพที่ทำเนี่ย ก็เป็นเจ้าของกิจการเกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้างอะเนาะ มันก็เหนื่อยอยู่เพราะแนวของเส้นวาสนานะมันมันโค้งรับโค้งรับเข้าไปในลำบากไปเข้าไปหาเส้นชีวิตที่ตัวเองก็ต้องทำอะไรต่างๆเยอะอยู่แต่มีวาสนาเกิดบนเส้นสมองอันนี้เก่งหน่อย มีความรับผิดชอบมีความฉลาดในการทำการทำงานนะครับเส้นสมองแบบนี้และยังมีเส้นแยกของเส้นสมองก็คือเส้นสีใหญ่สีเหลืองๆเนี่ย ตั้งฉากเป็นลักษณะเป็นสามเหลี่ยมฉีกเข้ามามีชั้นเชิงทักษะ ในการเจรจาในการคิดทำอะไรต่างๆนะครับ ไม่ใช่คนซื่อบื้อ เรียกว่าผู้ชายคนที่ได้เมียแบบนี้ก็ได้เมียเก่งนั่นแหละนะครับมีเมียเหมือนมีแม่อีกคนนึงก็ว่าได้นะ ชายใดที่ไร้เมียเป็นกองหนุนชีวิตไม่รุ่งนะครับจะบอกให้ อย่างที่ว่าแหละครับเมียดีไม่มีขายในเซเว่นอยากได้ก็ต้องแสวงหาเอานะครับนะ ข้อดีอย่างหนึ่งของมือนี่ก็คือเนินที่มันกว้างนะครับเนินสีเนินข้างบนนี่ เนินพุธก็กว้างมันเด่นในด้านของสติปัญญาการวางแผนความฉลาดของเจ้าตัวเนินอาทิตย์ที่มันเด่นมันกว้างก็คือมันเน้นอารมณ์ความรู้สึกของเจ้าตัวต้องการความสำเร็จเกียรติศักดิ์ศรีมีในตัวเองนะครับ การเงินการทองเนี่ยเหมือนมันกว้างมันรับมันออกมารับตัวนี้ด้วยเนินเสาเนี่ยมันก็เต็มเหมือนกันไม่ยุบไม่แฟบก็กว้างดีทรัพย์สินการเงินในอนาคตมันก็น่าจะหาเงินได้อยู่นั่นแหละนะแต่อาจจะมีความร้อนอกร้อนใจมากอยู่ในช่วงอายุมากขึ้นมานะ เพราะว่าเส้นเนี้ยมันเป็นลักษณะเส้นวาสนามีลักษณะอ่ามันคดๆใสๆอยู่เนี่ยนะ อันนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นเส้น วงเสาหรือเปล่าเนี่ย แต่เส้นหัวใจนี่อืมเส้นหัวใจนี่ก็ ยังไงเนี่ยมาแตก ยุ่งยากอยู่สักหน่อยนึงนะยุ่งยากอยู่ อยู่ใต้อาณาเขตเนินเสาเนี่ยก็มั่นใจเชื่อตัวเอง นะครับ มีกากบาทสามเหลี่ยม บนเส้นสมองกดดันชีวิตจะได้ดีมันต้องมีเรื่องให้กดดันเสียก่อน เส้นนี้ที่ออกไปจากเนินพุธเนี่ยมันจะออกแนวเป็นเส้นลาบมากกว่าเส้นซ้อนนะครับจะออกแนวเป็นเส้นลาบมากกว่า เส้นที่ส่งเสริมเจ้าชะตาอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นพวกนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะเส้น เหมือนเป็นเส้นลาบยาวๆติดใครที่มีเส้นแบบนี้นี่หาเงินเก่งมาไม่ขาดเงินหรอกนะครับ แต่ชีวิตจะได้อะไรดีมันก็ต้องมีอุปสรรคมันต้องมีปัญหาผ่านพ้นเข้ามา เนี่ยมันก็จะเป็นทั้งเส้นใหญ่เส้นเล็กหลายๆเส้นฝอยๆ เส้นพวกนี้มันทำงานในลักษณะให้ความหงุดหงิดให้ความรำคาญใจกับตัวเองให้ความยุ่งยากหัวใจกับตัวเอง มันสะท้อนถึงสภาวะอารมณ์ที่เจ้าตัวจะต้องแบกรับกับปัญหาต่างๆในชีวิตที่ผ่านเข้ามาทั้งเรื่องใหญ่เรื่องเล็กนะครับ แต่ดูแล้วมันเส้นไม่ใหญ่มันเป็นเส้นเล็กๆสม่ำเสมอกันแสดงว่าปัญหาที่มีเข้ามาในชีวิตมันก็มีทุกปีมาเรื่อยๆมาสม่ำเสมอ มากินมาอยู่มานอนด้วยจนเจ้าของมือนี่เกิดความเคยชินเป็นเพื่อนกันไปแล้วก็ว่าได้นะครับลักษณะแบบนี้ถ้าจะเอ่ยถึงเรื่องอื่นๆเรื่องในชีวิตส่วนตัวครอบครัวสภาวะอารมณ์ความต้องการไอ้เรื่องความรักบนเตียงน่าจะเป็นยังไงโอ้อันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับ เส้นบุตรก็สวยนะนี่ก็คือเส้นบุตรด้วยเหมือนกันเนี่ยลูกก็ดีอยู่ลูกเนี่ย ลูกออกมานี่ก็เรียกว่าจะเลี้ยงได้ เป็นบุตรที่ดีนะ จะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ในอัน ครับนี่แหละคือลายมือของผู้หญิงเก่งวิ่งเต้นในการหาเงินควบคุมสิ่งต่างๆในการเงินที่ได้มานะครับ ขอฝากไว้ว่าชายใดจะดีต้องมีเมียไว้เก็บเงินนะครับมันถึงจะรุ่งเรืองนะครับ วงเล็บเมียดี
Okay. Yeah.